อ๋อเรื่องนี้ค่ะ
แล้วเรื่องนี้ใช่ไหม
อีกหนึ่งเรื่อง
เรื่องนี้อ่านบทแล้วอ่ะดีมากคือผมไม่รู้จะพูดได้แบบว่าคนเขียนบทเรื่องนี้เป็นคนที่เขียนบทให้ผมเล่นหลายเรื่องแล้วแล้วผมมั่นใจว่าเรื่องนี้บทต้องสนุกแน่นอนด้วยตัวนิยายมันสนุกอยู่แล้วคนเขียนบทดีนักแสดงทุกคนที่เห็นก็ดีผมเลยมั่นใจว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอนครับผม
เรียกว่าตัดสินใจรับเลยนะคะตอนนี้เห็น
โห ดูนักแสดงสิ
เออ
ไม่รับก็แย่แล้ว
เออแต่ละคนก็คือแบบ
ใหญ่ๆอยู่นะ
แพง เออ
ก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าอย่างผมมาชอบอยากเล่นกับนักแสดงที่เก่ง แล้วทุกคนจะเก่งกว่าผมหมดเลยผมรู้สึกว่าถ้าผมได้เล่นนะผมจะเก่งขึ้น
มีเก่งบ้างไหมฮะเพราะว่าจบแต่ละคนคือตัวท็อปทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ ตอนนี้ก็เก่งแล้วครับขนลุกไงไม่รู้ <laughs> ก็ เรียกว่าสั่นสู้นะที่ผมเคยใช้เพราะผมชอบเจอกับคนเก่งๆผมไม่ได้คิดว่าพอเจอคนเก่งแล้วเราจะ drop ผมรู้สึกว่าเราต้องเก่งตามเขาให้ได้เพราะว่าถ้าคนเรากลัวมันจะไม่พัฒนาครับผม
อันนี้คือเราเป็นนักแสดงอิสระหรือว่าแบบเซ็นสัญญาใจอะไรกับช่องหรือยังไงคะ
มีอยู่กับพี่ชอตแล้วยัง
อ๋อเป็นอิสระครับอิสระแต่พี่ชอตก็ให้โอกาสเยอะอยู่ปีนี้ครับผม
เหมือนตอนนี้มีสองเรื่องเลยใช่ไหมกับพี่ชอ
จริงๆก็จะมี Club Friday แล้วก็มีสงครามเงิน ครับ
แล้วกับค่ายอื่นยังมีไหมคะแม่คะ
ค่ายอื่นจริงๆก็ไม่ติดต่อมาแต่คิวไม่ได้แต่มันไปชนเรื่องนี้หมดเลยแต่ว่าพูดตรงๆว่าผมยังมีพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่ที่ว่างครับผม
เอออันนี้คือแบบประกาศบอกผู้ใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ก็ว่างครับ
คือเหมือนว่าตอนนี้เราก็แบบเป็นอิสระแล้วก็แบบงานก็ต่อคิวเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดคือเข้าใจว่าพอเราเป็นนักแสดงอิสระช่วงแรกๆแทบทุกคนแหละครับจะมีงานมาเยอะ แต่ความกดดันของผมก็มีคือเราต้องสร้างผลงานออกมาให้ดีที่สุดเพราะถ้าเราทำออกมาไม่ดีอ่ะ มันก็จะค่อยๆหายไป มันก็เลยเป็นความกดดันว่าเราต้องตั้งใจเล่นทุกเรื่องให้ดีที่สุดครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราเล่นดีหรือไม่ดีช่องเจ็ดก็คอยดูแลเราตลอดเสมอมาครับผม
แต่อันนี้ก็คือแบบว่าพับพี่ชอตสองเรื่องเลยรู้สึกไงบ้างแต่ขึ้นแท่นลูกหลักหรือเปล่าเราอีกคนนึง
ไม่ขนาดนั้นนะผมขอตัดสินให้ทุกคนดูในผลงานดีกว่าเราเองก็ไม่ได้มั่นใจว่าเราเล่นละครดีแต่ก็ อยากให้ทุกคนรอดูงานนะครับเพราะว่าผมยอมรับเลยว่าพอมาเป็นนักแสดงอิสระปุ๊บอะเราออกมาโลกกว้างแล้วมันเจอนักแสดงที่เก่งๆกว่าที่เราคิดเยอะมากเราก็ต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วยครับ
มันเหนื่อยกว่าเดิมไหมคะแม่คะ
เหนื่อยกว่าเดิมครับเหนื่อยกว่าเดิมรู้สึกแบบมันมีความกดดันสูงบางซีนที่เราเล่นไปบางรู้สึกว่าเฮ้ยตอนเราอยู่ช่องเจ็ดอะมันสบายๆนะพอมาเล่นที่รู้สึกว่ากดดันเพราะว่าเราต้องทำออกมาให้ดีมันมีความกดดันหนักมากขึ้นก็พยายามที่จะคลายตรงนี้ออก
แต่เราก็ยัง happy กับการที่เป็นอิสระ
happy ครับมันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ เรื่อง Club Friday ที่ได้เล่นนะครับกรรมหรือพรหมลิขิต ดีมากเลยอ่ะผมอยากให้ทุกคนดูเลยเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครจริงๆที่เป็นมนุษย์จริงๆว่ามนุษย์มันมีทั้ง ความเลวความดีคนที่ไม่ใช่ว่าตัวร้าย คุณเกิดมาต้องเป็นตัวร้ายแต่ว่ามันมีเหตุผลแล้วคนที่ร้ายอาจจะเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นตัวละครเรื่องนี้เหมือนกันอีกทีก็เราจะแวดล้อมด้วยการที่ทุกคนแย่งชิงเรื่องเงินแต่เราก็จะกลับมาว่ามันจะมีตัวละครว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์เราอ่ะมันไม่ได้ต้องการเงินอย่างเดียวครับผม
อาแบงค์คะถามถึงความรักหน่อยตอนนี้ยังดีอยู่ไหม
ก็เรื่อยๆครับเรื่อย
ก็หมายถึงว่ายังคบกันอยู่กับคนเดิมใช่ไหมคะ
ยังดีอยู่ไหมๆเรื่อยๆครับผม ครับผม
ก็ค่อนข้างเหมือนแบบจะไม่ค่อยมีรูปหวานเหมือนเดิมแล้วนี้แบบเป็นเพราะอะไรอัปเดตได้ไหม
อ๋อ มันเป็นเพราะว่าช่วงโควิดต่างคนต่างว่างผมก็ว่างเขาก็ว่างมันก็เลยมีรูปอัปเดตแต่เดี๋ยวนี้ต่างคนเริ่มทำงานตัวสกุลเองก็เลิกทำแบรนด์ของเขาเขาก็มีความเครียดสูงผมก็ต้องมารับงานเยอะขึ้นมันเลยไม่ค่อยมีรูปหวานๆคนถามเยอะนะ
แต่คนสงสัยใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ฮะ
แต่คนสงสัยใช่ไหมว่าเออยังดี
ก็คนถามเยอะเหมือนกันนะ
อ่า
ครับ
เรามีเวลาดูแลความรักยังไงบ้างคะแบบเข้าหากันถามไถ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เจอ
อ๋อการดูแลความรักของคู่ผมจะเป็นการหาเรื่องทะเลาะกันนะครับ
มันเป็นอะไรเรื่องอะไรกุ๊กกิ๊กเองไงคะ
ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรคือ
มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับบางทีอาจจะอยู่เฉยๆผมรู้สึกว่ามันเบื่อๆเลยไปแหย่เขาสักนิดนึงเขาอาจจะเป็นไฟมั้งผมก็เลยหย่อนระเบิดไปนิดนึงอะไรอย่างนี้
ก็เลยตู้ม
<laughs> บันเทิงดีครับเป็นคู่ที่ชอบความบันเทิงครับ
ทุกวันไหมอ่ะ
ทุกนาทีได้ไหม
โอ้โห
อันนี้เราคบกันมานานขนาดไหนคะอะไร
ตอนนี้ก็3 ปีกว่าแล้วครับผม
ค่ะในช่วงที่เอาโอเค live moment หวานเนี่ยก็แสดงว่ามีคนสงสัยความสัมพันธ์เราเยอะแต่ก็ยืนยันว่าแบบ
ยังดีกันอยู่เนาะ
ยังดีกัน
ครับผมถ้าเกิดคนที่ได้ดู story ผมกับสกุลถึงเราจะไม่ได้อัพเงี้ยไม่ได้อัพคู่กันก็จะเห็นว่าเราก็มาเจอกันบ้างส่วนใหญ่ช่วงนี้นางก็จะ มาบ่อยหน่อยเพราะลูกแมวเพิ่งคลอดนางจะเห่อลูกแมวเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าก็ยังหาเวลามาแบบว่าเติมความหวานให้กันแต่แม้ไม่เอาลงโซเชียล
ก็หวานบ้างขมบ้างใช้ความร้อนแรงบ้าง
เขามีน้อยใจไหมคะว่าแบบเออจะไม่มีเวลาให้กันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมไม่เหมือนสมัย
อ๋อเขาน้อยใจไม่ผมเนี่ยแหละน้อยใจอ๋อ
แปลว่าเขายุ่งกว่าเหรอ
เขายุ่งกว่าครับเพราะว่าเขาแบรนด์เมสมิลของเขาตอนนี้ก็ค่อนข้างไปได้ดีมากเลยนะก็ใครก็ฝากอุดหนุนเขาหน่อยนะครับ
เออนี่ก็โปรโมทแบบดูแล support ไกล
ช่วยช่วย
ก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะชั่วโมงนี้แล้ว
ๆเออเออเรียกได้ว่าตอนนี้ก็แค่สร้างเนื้อสร้างตัวกันไปก่อนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังบอกว่าน้อยใจเราคือน้อยใจจริงจังไหมแบบ
เราเป็นผู้ชายสายแบบขี้อ้อนมั้งส่วนเขาก็เป็นแบบลูกนางแบบของเขาอะนะ
เชียร์เชียร์
ผมเหมือนผมเป็นลูกแมวอะ
ยอมรับเลยก็แบบ
ก็เป็นผู้ชายอะเนอะอย่าไปแข็งข้อผู้หญิงอะดีกว่านะ
เรียกว่าคือเวลาไหนเขามีเวลาให้ก็บอกไปเลยใช่ไหมว่าแบบ
ได้ประมาณนั้นผมไม่ได้กลัวเขานะแต่ผมแค่ให้เกียรติเขานะ
เขาข้างรักเลยไหมคะถึงขั้นนั้นเลย
มันคงไม่ได้ใช้โมเมนต์นี้นะเพราะมันเลยมา3 ปีแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับผม
แต่ฝ่ายหญิงแบบค่อนข้างเซ็กซี่นะเราที่เราน้อยใจเราห่วงเราแบบยังไง
ไม่เลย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 เราผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าก่อนที่ผมจะมาจีบเขาหรืออะไรเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วซึ่งถ้าผมเข้าไปแล้วมาเปลี่ยนตัวเขาเนี่ยสิ่งที่แย่คนแย่คือผมเองเราคุยกันชัดเจนว่าเอ้ยคุณไม่ต้องมาเกรงใจอยากทำมันก็ทำไปเลย เราก็แค่ไม่เปิดไอจีดูบางครั้งอะไรแค่นี้
อ๋อ เราย้อนแย้งนะ แต่ว่าเราก็แอบห่วงนิดนึงเนาะ
ถ้าผมเป็นไบโพล่าก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะ
แอบห่วงนิดนึงป้าแต่ว่าแบบ
ผู้ชายมันก็มีหึงหวงอะแต่คือต้องเข้าใจว่ามันคืองานเขาเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ด้านการแต่งตัวของผู้หญิงเขาต้องทำอย่างนั้นใจเขามาแต่งตัวเรียบร้อยมันก็ไม่ใช่
เออ
ครับ
มีแบบทักไปสะกิดไหมว่าอันเนี้ยสั้นไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ
ไม่เลย
ไม่หาเรื่องตัวเองดีกว่า
อย่างตัวเราเองก็เหมือนร้อนแรงเหมือนกันนะฝ่ายหญิงแป้งปลาไหม เราก็แบบร้อนแรงเหมือนมีเออถอดอะไรอย่างงี้มีโชว์มีซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เอาตรงๆไหมพี่ ผมอยู่วงการมาตั้งนานไม่เคยถอดนะ คนนั้นเป็นคนให้บังคับให้ผมทำเอง
อ๋อ
บอกถอดสิถอดสิบอกไม่เอาหุ่นยังไม่ดีถอดบอกให้ถอดแล้วอัพในแล้วก็เลือกรูปมาแต่งให้เสร็จสับลง
อ่า
แล้วก็แบบเขาแทบจะหยิบมือถือผมไปเขียน status หมดแล้วอะ
แต่ว่าเขาก็ไฟเขียวในด้านนี้เหมือนจะสนับสนุน
ไม่ได้ไฟเขียวสิทางด่วนเลยดีกว่า
แปลว่าถ้ามีนิตยสาร หน้าร้อนอย่างเงี้ยมา
ต้องมีด้วยไหมคะ
อนุญาตเลยใช่ไหม
คิดว่าเขาจะไฟแดงใส่ผมนะผมว่าเขาไม่นะเขาให้ผมขึ้น Easy Pass ขึ้นไปเลยอะ ครับ
อาจจะแบบว่าคู่กันแหละคู่กัน
เขาก็คงอยาก support แหละครับเพราะว่าโดยพื้นฐานผมนะครับเป็นผู้ชายแบบบ้านๆแบบอยู่กับบ้านเล่นกับแมวอยู่กับบ้านไม่ไปไหนเขาพยายามผลักดันให้ผมมี activity พาไปทะเลถ้าได้เห็นผมว่าตั้งแต่ผมคบสกุลมาเนี่ยเขาพยายามลากผมไปทะเลเพื่อถ่ายรูปมี engagement มากขึ้นก็เป็นข้อดีของเขาเพราะเขาหวังดีกับเราครับ ทุกวันนี้โดนจิกหัวอยู่แล้วว่าไม่คิดจะออกไปถ่ายรูปลง IG ให้คนได้เห็นบ้างหรออะไรอย่างนี้
ก็คอยผลักดันกันไปเนาะจากคุณไปสองคน
ไม่น่าใช้คำว่าผลักนะน่าจะใช้เท้าแล้วแหละตอนนี้
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เรากลัวจริงเหรอนะเรากลัวจริงอ่ะ
อะไรนะ
กลัวจริงกลัวเล่น
แม้แต่พี่พวกของ
อ๋อเป็น acting ครับไม่กลัวไม่กลัว
แบงค์